สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ โอ้ เละแฮง แต่ขี้ตม <laughs> ย่างก็ยังสิบ่ได้นะ ว่ามันงานมีตติ้งรถบรรทุกบาดนี่ ถ้าใส่ลูกลังครับ จอดอยู่ทางพี้ครับ ทั้งเบิดก็ 20 กว่าคันแล้วครับ มาบ่ครบอยู่ เบิ่งทางเขา สิเข้าไปเอาลูกลัง เอ้ย มันสิเอาได้บ่แนวนี้ แมคโครก็อยู่ทางในพุ้น เละว่าแม่นหยัง รอคำสั่งอยู่ครับ รอคำสั่งอยู่ ว่าสิได้ใส่บ่ได้ใส่ คักหลาย ไปผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาส่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ดันเข้ามื้อเช้าเนี่ย เข้าวันฮอดอยู่ ฟรี บ่จมแต่ว่าฟรีครับ เอาคลิปบรรยากาศหน้างานไว้เบิ่งส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ